4.75 มือสอง วันนี้นายช่างใหญ่นี่ นายช่างอ้อ ของใหญ่ ของใหญ่ ของใหญ่
Be as bright as the sun. Come, won't you come along?
นี่ครับลูกค้าด่วนครับตัวนี้ ก็ มาถึงชอบเทสแล้วก็ ขอรับรถเลย นะครับ ส่งวันจันทร์นี้นะครับเลิก 9:09 น.นะครับขอบคุณพี่น้องจากจังหวัดขอนแก่น นี่ทีมช่างกำลัง ครับ เช็คให้นะครับทุกอย่าง เช็คระบบของเหลว ครับแล้วก็ เปลี่ยนนะครับชุดไส้กรอง คันนี้เป็นรถมือสองนะครับ TT 4.75 75 แรงม้าครับจากเรืองชัยกรุ๊ป